จะไปยี่ สวัสดีครับวันนี้ก็ มาอยู่กับแก๊งของพวกเรา สามสหายสายแก๊งกุ้งแห้ง <laughs> วันนี้พวกเรามาทำภารกิจเดินขึ้นเขามหาชัยนะครับ อันนี้ก็คือเด็กชายอุ๊ด ผู้ประสบภัยขาอ่อนแรงครับ <laughs> เขามีความฝันว่า อยากจะขึ้นไปสุดปลายของเขามหาชัย แต่เขามาได้ครึ่งทางแล้วก็มานอนอยู่ที่โขดหินครับ สำหรับวันนี้ก็จบ การนำเสนอวิดีโอไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ ต่อเนื่อง ไม่มีการหยุดหย่อน เราก็มาอยู่กับสามสหายสายกุ้งแห้งกันอีกเช่นเคยนะครับ นี่เช่นเคยนะครับ รู้สึกว่าเราจะมากันครึ่งทางกว่าแล้ว ซึ่งตอนนี้ก็มีผู้ประสบภัยอยู่ ชื่อเด็กชายอุ๊ด
เออมันจะหักกันหมดอนุรักษ์เขาหน่อย
มีสนิกอยู่ไปอ่ะ
ไม่เป็นไร
เออจะติดไปอ่ะ
เราตัวเบา
สวัสดีครับผมนายอายุตุนครับวันนี้ผมหอไปใต้ตอนนี้ นี่คือยัง หนทางยังอีกยาวไกลเราจะไปถึง สู้
สู้ๆไป
สู้เปลว สู้
เออ
ผู้ไปมวยกับงดในบ้าน ไปอู้
แมวมอง
พูดไม่มอง
ลาบสวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับช่องสามสหายสายโลหิตจางหรือ ช่องหนึ่งชื่อว่าสามสหายสายกุ้งแห้งนะครับ จะเห็นได้ว่ามีผู้
ติดตามกันว่าติดกล้อง
อันเดียว กำลังมาเลย ตั้งแต่สุดแล้วกันนี้มันไม่ก็เลย
ตอนนี้ครับผมขึ้นมา เกือบถึงแล้วเหลืออีกไม่กี่สิบเมตร20 เมตรแต่ก็ ผมเหนื่อยแต่ผมทำได้ผมตอนนี้ผมภูมิใจแล้วเอาเห็นดูคนถือก็นั่นนะครับ คือผมมาครั้งที่ สองนะครั้งแรกผมมาวันศุกร์คลิปที่ลงไปแล้วอ่ะวันเนี้ยผม ก็นะความคึกของเรา คือใกล้มหาลัยนี่เรามีสถานที่ท่องเที่ยวก็คือธรรมชาติ นะโอเคครับแค่นี้ครับ อ๋อนะครับตอนนี้ก็ เกือบถึงแล้วโอ้ ผมกับอู๊ดนี่ก็โอ้เดินมา พยายามโอ้กำลังจับตูดผม โอ้ อันนี้คือเหมือน เราอยู่ในหนังนะครับ สถานที่ดู
ไม่เอาเดี๋ยวกูนี่
ฮะ
ไม่เอาเดี๋ยว ไม่เอาเดี๋ยว
ออกรถแล้ว อันนี้มีทุเรียน
วิ่งทางเขาก่อนนะ
โอ้เด็กนี่
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
นะครับ <laughs> เหนื่อยมากผม รู้สึกไงบ้าง
เหนื่อย เหนื่อยมากๆ
อันนี้เป็นหญ้าแพรกนะผมรู้สึกว่าเป็นหญ้า ใกล้ถึงแล้วนะครับตรงนั้นนะครับ เมื่อกี้มีคนเดินผ่านไปนะครับ ผม กับ
ถึงในนู้นเป็นชายเด่นกูตรงนั้น
อูด
นี่มันบอกว่าเป็นเล่น
อ๋อเป็นพื้นที่ชายเลนเหรอ นี่ครับ นี่ครับเพื่อนๆวันนี้ แล้วมะมดไปไหนเนี่ย นี่ครับโอ้โห ดูครับ ที่จริงยังอีกนะเนี่ยครับ เรียบร้อยครับตอนนี้เวลา 3:46 3:46ก็ เราเดินมาประมาณ1 ชั่วโมง 46 นาที ก็เราถึงนะครับตอนนี้ นี่ครับดูครับคนที่พูดเมื่อกี้ก็ไม่ค่อยพูดแล้ว ผมมาพูดแทน นะก็ลมนี่ครับลม มีพระธาตุนะครับผมเพิ่งเห็น เดี๋ยวขออนุญาตไปดูนะครับ มีพระธาตุนะครับผมเพิ่งเห็น เดี๋ยวขออนุญาตไปดูนะครับ
I wind the window down so I can breathe. It don't matter when we get there. The fun just started at the side of the road. It don't matter when we get there.
ตอนนี้เราก็มาถึงยอดเขาที่แท้จริงแล้วนะครับ ก็ 3:53 นาที วันนี้วันที่15โอ้เลขสวยเลย
เกิดแม่เราพอดี
15 15ใช่ วันนี้วันเกิดของแม่อุ๊ดด้วยก็เลย ไม่รู้แหละจริงผมขึ้นมาแล้ววันศุกร์วันนี้วันอาทิตย์นะ ดูนะครับนี่ครับ ซึ่งผม ลื่นเมื่อกี้นะครับ แต่ก็รอดมาได้ ตรงนี้เป็นทางลงอะไรก็ไม่รู้นะ มันจะกันยังชันชันเมื่อกี้ผมเดินมาจากทางนี้นะ
เดี๋ยวถ่ายกล้องเราเลย
นี่เราก็ ลงนะครับเมื่อกี้เราก้าวขาออกจากยอดเขาเมื่อกี้4 โมงพอดี
แล้วเราก็สไลเดอร์มาด้วย
เฮ้ยตอนนี้ฝนเริ่มลงดอกแล้วครับ
ไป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 
ตอนเมื่อกี้ผมลงนะครับมีลมมากเลยผมก็เลยลงมาแต่ว่าตอนผมลงอ่ะไม่มีลมนะแต่ตอนนี้ลมเริ่มมาแล้วพอผมพูดเรื่องฝน นะครับ โอเคครับตรงนี้มีเชือกแล้วก็มีอีกที่หนึ่งตรงนู้นอีกไกลอีก100 เมตรอีก200 เมตรมีเชือกอีกที่ เราถึงทางราบแล้วนะครับ ทางราบตอนนี้ถึงทางราบ โอ้นี่ครับเราถึงนี่แล้ว จะเอาไว้ได้ นะครับ นี่ครับ นี่ครับโอ้ นี่
เออใช่ใช่นี่ไม่ได้
นี่ครับโอ้โหผมเสียวลื่นมากเลย
ปวดขาเว้ย นี่เข้าอยู่ช่วงวันนี้ยัง
No ครับเดี๋ยวผมขอปิดโทรศัพท์เท่านี้นะครับ ก็ถึงที่เชือกอีกที่หนึ่งนะ ห่างกันก็ประมาณ200-300 เมตรอะนะ วันนี้ผมก็โอ้โห สู้ชีวิตนะ วันนี้เป็นวันที่ ดีนะครับดูครับดูอูครับดูครับ นี่ครับเดี๋ยวผมขอหยุดถ่ายก่อน ขึ้นมา ก็ต๊อบนี้ฝนตกนะ ตรงนี้ฝนตกนะครับ ดูครับ นี่ครับเขาที่เราขึ้นไปเมื่อกี้ตรงลูกนั้นนะ โอ้โห ฝนตกเลยนะครับ ผมขออนุญาต เข้าไปนั่งพัก
โทรศัพท์ไป
ถ่ายรูปไหมกู
เออน่ามาตั้งเข้มนอนนะ
ดู นี่ครับ ครับ ตอนนี้ผมก็ อะไรครับ หน่อไม้ โอ้ โหผมกุบกบหลายรอบ อันนี้ผมมาออกทางนี้นะครับต่างกับเมื่อวันศุกร์นะ โอ้ นะครับดูครับมีความพยายาม นี่ เป็นแผลนะครับหนึ่งคนนะ นี่ครับเราถึงสำนักสงฆ์ แล้วอูตัวโดนหญ้าคันนะครับลงทางลัดเมื่อกี้
ไปเจอป่าไปเอายานั้น
นี่ครับมอสก็ใจสู้ เมื่อกี้ผมก็ลื่นลงบันได ชั้นนู่นนะครับนู่นชั้นนู่นนะผมลื่นนะแต่ก็ไม่เป็นไรนะ แต่ก็เจ็บมือ ก็เจออาหารนะครับ
ไปอูดครับเดี๋ยว
ขึ้นรถแต่กุ้ย ไปซื้อข้าวอีกแล้ว
ช่วยนะ
It is you're doing wrong, you hesitate, standing there when you should run. You sweet, you shy, you must admit, you censor your life for your benefit, but you lose all the taste and you sit there and waste your day, your month, your year. Nothing stays, they pass you by if you don't change, if you don't change. Nothing stays, they pass you by if you don't change, if you don't change. But I didn't want anything wrong, so sue me if I change. So tell me, you want people see, or maybe you change. Nothing stays, they pass you by if you don't change, if you don't change. Nothing stays, they pass you by if you don't change, if you don't change. Nothing stays, they pass you by if you don't change, if you don't change. Nothing stays, they pass you by if you don't change, if you don't change. Cut your hair, change your look, see the world, write a book. Close your eyes, see the light, change your ways every night. Cut your hair, change your look, see the world, write a book. Close your eyes, see the light, change your ways every night.